นิทานเรื่องเต่าน้อยกับบ่อน้ำแห่งความตั้งใจ สุภาษิต น้ำซึมบ่อทราย การครั้งหนึ่งมีเต่าน้อยตัวหนึ่งชื่อ บิ๊ก อาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่แห้งแล้ง กลางหมู่บ้านมีบ่อน้ำเก่าที่ไม่มีน้ำใช้มานานแสนนาน สัตว์ทุกตัวต่างพากันย้ายถิ่นเพราะไม่มีน้ำดื่ม แต่บิ๊กไม่ยอมย้ายเขารักหมู่บ้านและเชื่อว่าน้ำจะกลับมา ทุกวันบิ๊กเดินเอาน้ำจากลำธารไกลๆมาเทใส่บ่อ แม้เพื่อนๆจะหัวเราะไม่มีทางเต็มหรอก แต่บิ๊กไม่หยุดเขาบอกว่าขอแค่ทำทุกวันก็ดีแล้ว ในใจเขาเชื่อว่าความพยายามเล็กๆมีค่า บ่อน้ำยังคงดูแห้งแต่บิ๊กก็ยังคงทำต่อไป เพราะเขาไม่ต้องการให้ใครลำบากเหมือนที่เขาเคยเป็น บนต้นไม้ใกล้บ่อน้ำมีนกน้อยชื่อ จุ๊บ แอบมองดูเต่าทุกวัน จุ๊บสงสัยทำไมบิ๊กถึงเหนื่อยทุกวันแต่ไม่เห็นผล วันหนึ่งจุ๊บถามว่า บิ๊กนายไม่เหนื่อยเหรอ บิ๊กยิ้มตอบ เหนื่อยสิ แต่ความตั้งใจของเราต้องไม่หยุด จุ๊บคิดตามแล้วเริ่มบินไปตักน้ำช่วยอีกแรง ไม่นานกระรอกน้อยกวางจ้อยก็มาเสริมทีม พวกเขาช่วยกันคนละนิดละหน่อยใครมีแรงเท่าไหร่ก็ทำ ไม่มีใครบ่นไม่มีใครรีบทุกวันมีรอยยิ้ม และบ่อน้ำก็ดูชื้นขึ้นนิดๆแม้จะยังไม่เต็ม ทุกคนเริ่มรู้สึกว่าความดีทำให้หัวใจอบอุ่น เช้าวันหนึ่งเมฆดำลอยมาและฝนก็ตกลงมาเบาๆ สัตว์ทุกตัวดีใจวิ่งออกมารับฝนอย่างมีความสุข น้ำฝนไหลลงบ่อแต่บ่อน้ำนี้กลับไม่ไหลผ่านไป ทรายในบ่อดูดซับน้ำไว้ช้าๆเหมือนค่อยๆ ซึม เพราะพื้นบ่อที่บิ๊กเทน้ำทุกวันได้ซ่อมแซมตัวเอง ไม่กี่วันต่อมาบ่อน้ำมีน้ำเต็มขึ้นมาแบบน่าประหลาดใจ ทุกตัวถามว่าทำไมบ่อนี้จึงเก็บน้ำได้ บิ๊กตอบเพราะน้ำที่เทลงทุกวันมันไม่เคยสูญเปล่า ทุกหยดที่ทำด้วยใจดีมีค่ากว่าที่เห็น ทุกคนเข้าใจทันทีว่าน้ำซึมบ่อทรายคืออะไร เมื่อมีน้ำในบ่อหมู่บ้านก็กลับมาคึกคักอีกครั้ง ต้นไม้เติบโตดอกไม้บานสดใสเด็กสัตว์เล่นน้ำหัวเราะกัน บิ๊กกลายเป็นฮีโร่ของหมู่บ้านแต่เขากลับยิ้มอายๆ ผมไม่ได้เก่งอะไรแค่ทำทุกวันไม่หยุดก็เท่านั้นเอง จุ๊บพูดว่าความดีที่ทำต่อเนื่องจะเห็นผลเมื่อถึงเวลา ทุกคนจึงตั้งกฎใหม่ว่าให้ช่วยกันรักษาบ่อน้ำ ใครมาใช้น้ำต้องช่วยเติมและดูแลบ่อบ้าง ความสามัคคีจึงเกิดและไม่มีใครคิดจะย้ายถิ่นอีก หมู่บ้านเล็กๆนี้มีน้ำใจและน้ำกินไม่ขาดอีกเลย เพราะทุกหยดของความดีจะไม่หายไป บิ๊กเล่าเรื่องนี้ให้ลูกหลานฟังเสมอ อย่าคิดว่าอะไรที่เราทำเล็กๆไม่มีค่า ความดีแม้ไม่เห็นผลทันทีแต่มันซึมลึกลงหัวใจคน เหมือนน้ำซึมบ่อทรายค่อยๆเก็บไว้จนเต็ม อย่ายอมแพ้ถ้าใครไม่เห็นสิ่งดีที่เราทำ เพราะวันหนึ่งโลกจะเห็นและหัวใจก็จะอิ่มเอม จงทำดีอย่างสม่ำเสมอไม่ต้องเร่งไม่ต้องดัง แต่ต้องจริงใจและอดทน นี่แหละคือพลังของความตั้งใจแบบเต่าน้อย และคือความหมายแท้ๆของน้ำซึมบ่อทราย